ขอสวยๆเปิดมา เฮ้ยปอกแปดดิ โอ้โห กงไป โอ้โหสวยครับมันแต้มเดียวดิ เราสองแต้มครับสวยครับคำแหล่เปิดมาได้ดีเลยนะครับสำหรับไม้นี้นะฮะโอ้โหจกกรูบวกมาแล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกห้องเข้าก่อนเลยแล้วกันเนาะเจอห้องปิงปองค่อนข้างสวยนะฮะไป นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ นานๆจะเจอทีนะครับสำหรับห้องแบบนี้นะจึงต้องรีบเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีเพื่อนอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับสำหรับห้องนี้ก็เป็นห้องปิงปองนะครับมีทุนมา 29,000 นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะบวกเท่าไหร่นะครับผมนะสำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้องปิงปองยาวเหยียดเลย โอ้โหแล้วก็ตัดแดงมา2นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมวิเคราะห์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมไม้แรกนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ที่สีน้ำเงินกันแล้วกัน นะครับลุยไปนะครับไม้นี้ฮะสวย นะครับวันนี้ก็มาในทุนหนาเช่นเดิมนะครับมาดูว่าผมจะทำกำไรได้ที่เท่าไหร่เนาะสำหรับห้องแบบนี้นะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทีนะครับฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับมาเดี๋ยวลุ้นไม้นี้กันนะครับว่ามันจะออกอะไรนะครับห้องนี้ถือว่าโอ้โหเด็ดดวงมากนะครับผมเปิดมาเจอปุ๊บผมต้องรีบเข้าเลยนะเย็ดเคหน้าเจ็ดมาสวยเด้ปักแปด เอ้ยบวกมาแล้วครับสำหรับไม้แรกนะฮะไม่ทำให้ผิดหวังจริง นะครับสำหรับห้องปิงปองห้องนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับผมแต่ว่านะครับมันเปลี่ยนมาที่ สีแดงลงมา2เนาะ โอเคนะครับไม้ต่อไปนะครับผมขอเล่นตาม2ตัดกันแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นที่2ตัด2แล้วนะครับผมไม้ต่อไปฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับลงที่สีน้ำเงินเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับไม้นี้นะครับไป นะครับขอบวกสวยๆก็แล้วกันวันนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากเข้ากลุ่มนำเล่นอย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ผมปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะฮะนะครับคลิกลิงก์เข้ามาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมเป็นคนดึงเข้ากลุ่มเองนะครับผมมาขอสวยๆกันแล้วกันนะฮะมานะครับ เปิดมาดิ หน้าโกงโอ้โหป๊อกแปดอย่าป๊อกเก้าโอ้โหสวยดิมัน7แต้มกันเพื่อนๆให้เรียบร้อยครับผมบวกมาเป็นไม้ที่2แล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะบวกมา2ไม้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอ้โหเด็ดเลยนะครับผมแจ่มแจ่มแจ่มนะครับถือว่าแจ่มแมวอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับไปขอเล่นต่อที่สีแดงนะครับสำหรับตาต่อไปนะครับผมนะ ดันต่อที่สีแดงแล้วกันเพราะว่าน่าจะมาที่ เขาไพ่2ตัดแล้วนะผมว่านะครับมันแดงก็ตัด2น้ำเงินก็ตัด2นะครับเพราะว่าปิงปองมันเกิดมายาวเหยียดเลยนะครับผมมันน่าจะเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกนั้นแหละนะครับผมนะไม้นี้ขอสวยๆกันแล้วกันนะครับฮัลโหลแม่ฮัลโหลนะครับขอสวยๆนะแม่ไม้นี้นะถุย <laughs> มานะครับขอสวยๆขอสวยๆนะครับบักหมวยไม่ใช่ดิต้องเรียกอะไรวะเป็นผู้หญิงเรียกอีหมวยผู้ชายขอเรียกอะไรโอ้โหปอกเก้าสีน้ำเงินน่ะ โอ้ยปอกเก้าสีแดงเหมือนกันนะครับผมโอ้ยใจหายใจฟั่มเลย นะครับ มันไม่ใช่อีหมวยอ่ะเขาต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> บักเทิกบ่ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับช่างมันเถอะนะครับ แสกกลางมาเลยนะพวกขี่เอ้ยมานะครับไม้นี้นะครับผมไปต่อที่สีแดงก็แล้วกันนะครับผมสำหรับไม้นี้นะฮะเล่นงาน เล่นตาม2ตัด2ไปนะครับขอให้สวยมาขอให้สวยมา บักขำแหล่ เรียกบักขำแหล่แล้วกันนะครับขออนุญาตเรียกว่าบักขำแหล่ก็แล้วกันนะครับขอสวยๆบักขำแหล่โอเคนะครับได้อยู่ <laughs> นะครับขอให้ YouTube นะอย่าจับผิดคำว่าหำแหล่ของผมก็พอนะ <laughs> ขอสวยๆเปิดมา เฮ้ยปอกแปดดิ โอ้โห กงไป โอ้โหสวยครับมันแต้มเดียวดิ เรา2แต้มครับสวยครับคำแหล่เปิดมาได้ดีเลยนะครับสำหรับไม้นี้นะฮะโอ้โหจุกรูบวกมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะบวกกันมาทั้งหมดนะครับ1 2 3นะครับ3ไม้เนาะ น่าจะนะถ้าจะไม่ผิดนะนะครับเดี๋ยวดูข้างๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดูข้างๆว่าถูกกี่ไม้ผิดกี่ไม้นะครับมาไม้นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อที่สีน้ำเงินแล้วกันนะครับค่อนข้างที่จะ ขอเปลี่ยนแนวสักหน่อยแล้วกันนะสำหรับตานี้นะครับไปที่สีน้ำเงินเลย นะครับ ไม่น่ามาที่สีแดงอีกนะไม่รู้นะครับลงไปเถอะนะครับผมชอบตัวไหนก็ลงตัวนั้นนะครับไม้ไหนไม่มั่นใจก็ให้รอแค่นั้นเองนะครับแต่ผมขออนุญาตลงไปเลยก็แล้วกันนะครับด้วยความชอบสีน้ำเงินเนาะตานี้นะครับเปิดมาบักขำแหล่ <laughs> เปิดมา หน้าสีมาสวยดิ สวยดิ6แต้มสวยดิ สวยดิโอ้โห 7K มันป๊อก8นะครับไม่น่าเลยนะฮะ แสดงว่าความชอบพาสวยนะไม้เมื่อกี้นะครับ โอ้มันมา2ตัดดีๆอยู่แล้วนะครับเราไป เปลี่ยนเข้าไพ่เองซะงั้นนะครับโอเคไปต่อแล้วกันนะครับผมขอเดินตามที่2ตัดเหมือนเดิมนะครับไม้นี้ไปที่สีน้ำเงินเลยฮะ ตึกตึกตึก โอเคนะครับ มาดูว่าวันนี้กำไรเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมก็ได้กำไรแล้วนะครับ แต่ยังไม่อยากพอนะครับผมขออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาไพ่มันค่อนข้างสวยนะถ้ามันยังไปได้แล้วก็ไปต่อสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ มา เปิดมาครับ แต่ห้องผู้ชายที่มันเปิดผมไม่เคยเล่นเลยนะพูดตรงๆนะ สวยดิป๊อกเก้าครับผมเรียบร้อยครับผมหำแหล่ให้พี่อีกแล้วนะครับหำแหล่ให้โชคนะสำหรับไม้นี้นะครับสวยงามนะครับผมสำหรับไม้นี้ก็บวกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับไม้ต่อไปนะครับผมก็จะเล่นที่2ตัดเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวไม้ต่อไปลงที่สีน้ำเงินต่อ นะครับผมนะถ้าบวกไม้ต่อไปนี้นะครับผมจะพอแล้วนะครับ โอเคนะฮะมาลงเลยนะครับ สวยงามนะครับผม บวกไม้นี้ผมจะพอแล้วกันนะครับขออนุญาตไม่โลภนะสำหรับวันนี้นะฮะโอ้ยขนาดบโลภได้ดิ <laughs> ฮัลโหลแม่ฮัลโหลไหนบอกไม่โลภ <laughs> อย่างหลายไม้เลยเย็ดเคนะครับโอเคนะครับมาไม้นี้ขอสวยๆขอสวยๆนะหำแหล่ <laughs> ผมจะหลงพูดตลอดเลยสวยๆนะหมวยหน้าเนี่ยนะไม่เอานะมันไม่ใช่หมวยเฮ้ยปอกเก้าปอกเก้านะครับผมไม้นี่สวยนะปอกแปดก็สู้พี่ไม่ได้หรอกไอ้น้องนะครับผมเอ้ยเจ้าหูแจ็คบอคอยเป็นไผ่เนี่ย ใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ผมปักหมุดไว้ข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนอนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่อยากดูคลิปแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ทำกำไรได้พอสมควรนะครับถือว่าเด็ดดวงแจ่มแมวเลยทีเดียวนะครับสำหรับเค้าไพ่2ตัดในวันนี้นะครับผมมาได้ดีมากสำหรับวันนี้นะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีครับ